อาตมาพระอาจารย์โกไสย หรือพระอาจารย์เหนือเศรษฐี จันทวิชโช วันนี้ทางพระอาจารย์ก็อยู่ป่าช้าของบ้านพวงพะยอม ก็จะให้ดูบรรยากาศนะ ตอนนี้ฝนกำลังริน <coughs> พอดีเดินมาทั้งวันก็เลยถ่ายทำก่อนดีกว่า เพราะว่าปวดไหล่ ทางพระอาจารย์ปวดไหล่ ก็น่าจะเผาเมื่อวาน มีธาตุด้วย ก็ตัวนี้ก็เป็นดอยทับเวียงลอ ทางพระอาจารย์ก็พักที่นี่ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ 5 โมงพอดี ก็มันก็ <laughs> ให้ญาติโยมได้เห็นว่าป่าช้าแต่ละที่เป็นยังไง ถามว่าถ่ายกลางคืนได้ไหมก็ได้ แต่ว่าเวลาเดินจาริกเนี่ย ร่างกายบางทีมันเหนื่อย แม้แต่เสียงพระอาจารย์ยังแหบๆ หน่อย ก็ให้ญาติโยมได้เห็นกัน ก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขเด้อ เจริญพรจ้ะ บ๊ายบาย